กุ๊กไก่ กุ๊กไก่หลับแล้ว แหม บรรยากาศยามค่ำคืน คอกนี้ก็เป็น ไก่ช่วงกลางเว้นพี่น้อง ช่วงตอนกลางวันไก่ก็พากันมานอนตามนี่ มาเบิ่งหมูพี่น้อง หมูเหลือ6ตัว นี่ จ๊ะเอเด็กๆ โอ้ก็พากันไปนอนพวก กองอยู่ อะไร มาซ่องเบิ้ง นอนกินแล้วก็นอน แยกคอกพี่น้อง แยกคอกออก ส่วนแม่เพิ่นก็เป็นสัตว์แล้วก็ผสมเรียบร้อยแล้ว เอาพันธุ์สีขาวมาใส่ผสมอีกคือเก่าค่ะ รู้สึกว่าสีใหญ่เร็วเนาะ พันธุ์สีขาวรัสไว้ เลี้ยงหมูก็ เลี้ยงตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง พอได้ ขี้หมูเป็นปุ๋ยคอกเนาะ ใส่ผักพืช ต้นไม้หมู่นั่นแหละค่ะพี่น้อง ใส่ต้นไม้พืชผัก พอได้ใช้ ลดการซื้อปุ๋ยเคมีค่ะ ขี้หมูนี่คือใส่ผักอย่างเดียวนี่ก็งาม ไก่ไปนอนไหนอ่ะ โอ้ นอนอยู่นี่ นอนนี่ ช่วง ออกลูกใหม่เนาะ ไก่กะสิขังใส่สุ่มนี่แหละค่ะไว้ หมาเนาะ หมามีหลายตัว ไก่น้อยๆเพิ่นก็ของมักเพิ่นแหละ ไก่ก็เลยได้บ่นอนอยู่นี่เลย นี่ แลมโบ้นี่แหละนี่ จะไปไหนแลมโบ้ ฮะ ไปไหน ไปเลย เพ่นพ่านกลางคืน ยามค่ำคืนมาเล่นนี่ จะมาเลาะกินอะไร ห้ามกินเด้อไก่เด้อ บรรยากาศพี่น้องยามกลางคืนก็ประมาณนี้แหละ เปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ปุ๋ยกระสอบนี้เอามาไว้ใส่ต้นหมากแฟงค่ะพี่น้อง ใส่ต้นหมากแฟงแล้วก็ข้าวโพดเนาะ ที่ Yaisom ปลูกแซมค่ะ ไก่ตาบอดเพิ่นก็นอนอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง ตัวเดียว บ่ได้ยอมนอนอัน ติดกำแพงติดบล็อก ยืนแบบนั้นแหละเพิ่น จุดยากันยุงค่ะยังเสียยากันยุงมาจุด ด้านนี้จุดให้หมู ส่วนหมูขุนก็เอาแย้งอ้อมประมาณนั้นแหละค่ะ บรรยากาศ ลัมโบ้เพิ่นได้กินหัวอาหารเลยนี่ มีเบิดละหมา มาหลายตัวก็ต้องระวังไปนะนี่แหละค่ะ แยกลูกออกจากนม ประมาณ2 อาทิตย์ก็ เป็นสัตว์แล้วก็ผสมเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ได้สองชุดเนาะ สองคอกแล้วอันนี้คือรอบที่3ที่ผสมอยู่นี่คือรอบที่3เลี้ยงหมูไว้ตัวเดียวเอา ไว้เอาปุ๋ยค่ะพี่น้อง เวลาล้างคอกเนาะล้างคอกอะ ปล่อยน้ำขี้หมูในอะไรละลงสวนมะพร้าวค่ะก็ผลประโยชน์ผลพลอยได้ ก็บ่ได้เสียทิ่มไปใส่ อาศัยซึ่งกันและกันนั่นนี่เลยเนาะพี่น้อง ต้นไม้ก็อาศัยขี้หมู พืชผักนั่นเลย ถัง อันนี้โอ่งใส่หำพี่น้อง รำซื้อเพราะว่าลงสีกะ เฮ็ดสม นี่ก็ลำอ่อนซื้อคือกัน ลำอ่อนอันนี้หน้าที่สิบดมันสำปะหลังนำค่ะพี่น้อง สม ซื้อ เพราะว่า Yaisom ยุดสีข้าวแล้วค่ะพี่น้องสี แค่ข้าวตัวเองข้าวเจ้าของกินค่ะ เฒ่าแก่มาแล้วหลายเวียกหลายงาน อันนี้มองพี่น้อง ว่างอากาศดีเมื่อไหร่ก็ไปใส่พอได้กินอันนี้ก็ได้ บางทีเขาก็บ่อยากกินปลาน้ำบ่อเนาะกินปลาธรรมชาตินี่ก็แซ่บอยู่ ปลาน้ำบ่อก็ กินน้ำบางเทื่อก็ สลับกันไปนั่นนี่แหละเนาะพี่น้องปลา ในบ่อปลาธรรมชาติ น้ำ สลับกัน ส่วนด้านนี้ ทั้ง หัวอาหารหมูขุนนี่แหละพี่น้อง5-6 ตัวนี่กระสอบก็เก็บไว้ กระสอบเก็บนับไว้ค่ะ เฮาสิรู้ว่า ทุน เบิดไปเท่าใดเท่าใด ตั้งแต่แรกเริ่ม จนได้ขายแบบนี้เนาะ ก็หมุนเวียนกันไป การ เลี้ยงหมูก็แบบนี้แหละ ด้านนี้ก็ บางทีก็เผาพี่น้อง เป็นเถ้าหลายแล้วเอาฟืนเอาอย่างมาเผากันยุง อากาศหนาวๆนี่ก็ ยุงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้ว ก็ลดลงเนาะลงหลาย แต่ก่อนเอาแกบเอาอย่างมาเผา ไล่ยุงไปในตัวนี่ ตรงนี้เพิ่นแขวนยากันยุงถ้าบ่มีแกบมีอย่างเพิ่นก็ ยากันยุงมาแขวนไว้นี่ไล่ ก็ช่วยได้อยู่พี่น้อง แค่นี้แหละ Yaisom พาชมบรรยากาศยามค่ำคืน อยู่ไฮ่อยู่สวนอยู่สวนอยู่โคก บ่แม่นอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่สวนอยู่โคกนี่แหละค่ะ นี่เพิ่นมาเก็บไว้แต่ก่อนเพิ่นว่าที่ เทพื้นคอกหมูพี่น้องแต่ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะหลายเวียก เพราะว่าเราทำเองคือค่อยเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง หญ้าหัวงอกค่ะ หญ้าหัวงอก เสียงจิ้งหรีดเรไร ยามค่ำคืน